เอาล้างก่อนล้างก่อนล้างนี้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 ไม่เอา กอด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 ก่อนกอดก่อน โอ๊ย พอเลยเลิกเลิกเลิก
เออ
เลิกเลิกไม่เอาแล้ว
ไม่ได้แล้วสวยเลยทำไม่ดีทำดีๆทำน่ารักทำยังไง ไม่ <laughs>
โอ๊ย
ไปหาป้านู่นไปหาป้า ไปหาป้าพาเพลิน
เดี๋ยวพัดลม
เดี๋ยวพัดลมล้ม พาเพลิน
พาเพลิน พาเพลิน
พาเพลิน ทำไมต้องให้ทำเสียงสอง ไป
อุ้ย อุ้ย
ชอบให้แม่ปรากฏร่างจริงนะ ไปเลยเข้าที่นอนอยู่ตรงไหน
โอ้ยนอนเลย
ไปเลยที่นอนอยู่ตรงไหน
เอาไปโก่งคอเลย
ไปเลยไปเลยเข้าที่
เร็ว หาเข้าที่
ไป ชอบให้ทำเสียงสอง เธอไม่ต้อง อย่านะ นี่ค่ะนี่คือเสียงสองของแม่โอนะคะที่ทำให้มันหยุดได้ อย่าอย่า อย่าเสียงต่ำไม่ได้เรื่องค่ะ เดี๋ยว
มานอนเร็วมานอนมานอนกับป้านี่นะ
ซ่า ต้องให้ปรากฏร่างจริง ทำอะไรไม่ถูกทำอะไรไม่ถูกเจอเสียงสองเข้าไป อย่า
นะ
แล้วก็เป็นอะไรไม่รู้ค่ะเห็นเท้าไม่ได้เห็นป่ะเห็นเท้าโผล่จากผ้าห่มไม่ได้เนี่ย เห็นเท้าโผล่จากผ้าห่มจะอารมณ์เป็นแบบนี้ เออ เออเออเออ
ไม่พอใจ
เนี่ยมันติงตอง เออ ดูดู ดูดูดูมัน เออ ไม่ต้องเลยไปนอนได้แล้ว ไม่ต้องไม่ต้องอย่าอย่า อย่านะ ยัง ไปนอนได้แล้ว ยัง
โอ๊ย